กำลังเก็บของครับ ผมต้องกราบขออภัยแฟนคลับทุกๆท่านที่มาชม ในคืนนี้ด้วยนะครับ ที่ก็ต้องผิดหวังไปตามๆกันก็ความรู้สึกเดียวกันกับ กับผู้แสดงกับหมอลำเลยนะครับ อันดับแรกเริ่มแสดงตั้งแต่สองทุ่ม ก็เริ่มแสดงตั้งแต่สองทุ่มตามตามตาม คำสั่งของเจ้าภาพผู้จัดนะครับ ทีนี้ พอเริ่มแสดงปุ๊บ มีคำสั่งให้ลดเสียงปั๊บทันที บอกว่ามีร้องเรียน ครับ มีร้องเรียนร้องเรียนไปหลายเราก็ลดเสียงเราก็ลดมาเรื่อยๆลดลงลดลงลดลงจนจนมันเบามาก ลดเสียงจนแบบเบาแทบจะไม่ได้ยินเลย นะครับซ้ำซ้ำขนาดผมเปิดซ้อมที่บ้านผมก็เปิดเสียงดังกว่านี้ และทีนี้นะครับ พอถึงประมาณห้าทุ่มจะมาสั่งเลิกเราแสดงไปได้แค่ชั่วโมงกว่า ครับ เพิ่นก็มาในเครื่องแบบเนาะ นะครับ เพิ่นก็มาสั่งเลิกบอกว่ามันรบกวนชาวบ้านนะครับมีการร้องเรียนหลาย ผมก็เลยว่าท่านครับ คือผมผมเข้าใจเรื่องร้องเรียนเรื่องเรื่องเสียงดังรบกวนมันก็เป็นมันก็เป็นแบบนี้แต่ว่ามันก็ มันไม่ได้มีทุกวันแล้วเราก็ขออนุญาตแล้วเอกสารขออนุญาตก็ก็มีแล้ว นะครับ ก็ขออนุโลมหน่อยได้ไหมครับขออนุโลมได้บ่เพราะว่าเรามาดี เรามาประกอบอาชีพ เขามา ทำงานครับเรามาประกอบอาชีพแล้วคนก็มาดูเยอะแล้วแฟนคลับหลายคนก็เดินทางมาไกลเราขอหน่อยขออย่างอย่างไม่ได้ก็ขอถึงอ่าตีตีสองได้ไหมครับผมจะลดเสียงให้เบาแล้วที่นี่เพื่อนก็ ลดจนแบบคือคือบังคับให้ลดเสียงจนแทบสิบ่ได้ยินเอียงเลยคือไม่รู้เรื่องเลย ขนาดนักร้องยังไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะครับ ต้องถึงขนาดนั้นแต่เราก็เขาก็อดทนแสดงไปเอาไปเอามาก็ มาสิ้นสุดตรงที่ตีหนึ่งครึ่ง ตอนแรกสิให้เลิกเที่ยงคืน ครับผมก็เข้าใจในบทบาทหน้าที่อาชีพของแต่ละคนเนี่ยผมก็อธิบายกับท่านท่านเจ้าหน้าที่ว่าท่านครับ เราคือ ผู้สืบสานวัฒนธรรมนะครับมันเป็นอาชีพหนึ่งที่ ผมว่ามันก็มีส่วนสำคัญในสังคมคือกันนะครับ เศรษฐกิจสังคม นะครับมันมันมีส่วนสำคัญอยู่อาชีพนี้แล้วก็มันเป็นอาชีพของ ของคนอีสาน อาชีพของคนอีสาน นะฮะมันเป็นสิ่งที่มันบ่งบอกถึงความเป็นอีสานถึงความเป็นวัฒนธรรมไทย นะครับก็ท่านท่านก็ยอมรับว่าท่านคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เนาะท่านก็ต้องเข้าใจในทุกๆอาชีพด้วยเหมือนผมที่กำลังเข้าใจท่านอยู่ตอนนี้ แต่บางอย่างเนี่ยถ้าสิเอากฎหมายมา เอ่อมามาบังคับกับกับเราไม่ได้ทำ เฮาบ่ได้เฮ็ดให้มันเกิดความเสียหายอิหยังมากมายก่ายกองเนี่ยมันก็น่าจะอนุโลมกันได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดี นะครับ เอ่อผมก็บอกว่าผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่ ที่เฮ็ด อ่าประโยชน์เพื่อสังคมอยู่กับราชการกับอะไรผมก็ช่วยงานหลวงงานราษฎร์ ผมก็ช่วยด้วยความเต็มใจตั้งใจ แล้วก็ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ เสียภาษีเออวงกับมีการเสียภาษีถูกต้องทุกอย่างเลย นะครับผมก็อธิบายไปจั่งซั้นเพิ่นก็บ่เพิ่นก็บ่ปาก <laughs> ผมก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ นะครับก็เจอจนชินแต่ว่าก็ จริงๆแล้วก็ ผมผมรู้สึกน้อยใจ น้อยใจว่า จุดยืนของอาชีพนี้เราจะจะไม่มีบ่ให้มีพื้นที่เลยบ่ นะครับคนร้องเรียนผมก็เข้าใจอยู่แต่ว่า มันก็นานๆทีมีครั้งมันก็น่าจะเปิดทางให้กันหน่อย เออมันก็น่าสิเปิดทางให้กันแหน่ นะครับก็เข้าใจอยู่ว่ามันเป็นเวลาหลับเวลานอนเนาะแต่ว่ามัน เฮาก็อาชีพของเฮามันบริบทมันเป็นแบบนี้ครับ อืมนี่แหละถ้าสมมติว่าบ้านเมืองเนี่ยเจริญต่อไปผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ ไม่มา support เนี่ยมองข้ามคือเอาแต่ความ เอาแต่เรื่องร้องเรียนหรือเอาแต่เอาแต่ความแบบเหมือนตัดช่องน้อยเฉพาะตัวไม่แก้ปัญหาช่วยพวกเราแล้วอาชีพเราอ่ะอาชีพหมอลำคำว่าหมอลำมันจะอยู่ได้กี่วัน เออบ่ภูมิใจเลยบ่ บ่ภูมิใจในความเป็นอีสานบ่ภูมิใจในความเป็นหมอลำหรือไม่ไม่มองเห็นคุณค่าของอาชีพนี้เลยหรือ เออคือคัน มีคนร้องเรียนเจ้าเจ้าสิบ่แก้ปัญหาหยังเลยเจ้าก็สิตัดสินใจมาสั่งเลิกเลยติ นะครับ มันก็น่าจะมีสัดส่วนของมันให้ทุกคนแต่ละอาชีพมีมีพื้นที่อยู่ในสังคม